แม่หมอสมัครเล่นโดยฟองสนานจามรจันทร์ จากมิตรมากสู่ชะตาที่ถูกตรึงของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เกิดวันศุกร์ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไม่ทราบเวลาที่แน่นอนชะตาจรวันชนะคดีไอทีวีเมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำนายไว้ว่าอย่างไรก็ต้องตามรับผิดชอบเพราะเป็นหน้าที่ของโหรตอนนี้ผู้เขียนจึงขอพักเรื่องอิทธิพลของมฤตยูจรในราศีพฤษภต่อโลกเมืองและกำลังจะตามด้วยต่อคนทุกลัคนาราศีไว้ชั่วคราวเพราะมีภาระต้องรับผิดชอบดวงชะตาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่ว่าต้องรับผิดชอบเพราะผู้เขียนได้เคยทำนายไว้ในไทยโพสต์และรายการคนเกือบจะดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์ทางช่องแปดและอื่นๆที่ได้โอกาสเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อถูกถามถึงดวงชะตาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าจะเป็นอย่างไร คำตอบคือต้องสู้คดีความต่อไป นี่เป็นเกณฑ์สำคัญมากทางโหรที่โดดเด่นออกมากจนพอจะจับทางได้ คำถามคือเอาอะไรมาทำนายทั้งๆไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนของคุณพิธา จึงไม่อาจรู้ได้ว่าลัคนาซึ่งเป็นตั้งรับ สำคัญของชีวิตสถิตที่ราศีใด ปกติแล้วหากไม่ทราบที่ตั้งของลัคนาคือไม่มีเวลาเกิดมาให้ผู้เขียนจะปฏิเสธที่จะรับตรวจดวงชะตาทั้งหมด ไม่ว่าจะจ่ายเงินมากเพียงใดเพราะไม่สามารถหวังผลได้เต็มร้อย หากไปดูที่เดือนเกิดหรือชาวราศีแทนยิ่งดวงชะตาของคุณพิธานี้ ที่เกิดเมื่อวันที่ห้ากันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั้น นอกจากไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอนแล้วพระจันทร์สองซึ่งเป็นจุดตั้งรับสำคัญของชีวิตไม่แพ้ลัคนา ก็ไม่แน่ว่าจะสถิตปลายราศีเมถุนหรือต้นราศีกรกฎ เพราะขึ้นอยู่กับเวลาเกิดตกฟากที่แน่นอนก็ยิ่งไปกันใหญ่ว่าคำทำนายจะยิ่งเคลื่อนคลาดจนไม่อยากแหย่หน้าไปยุ่ง แต่ในเมื่อคุณพิธาเป็นคนดังผู้มาก่อนการ เด่นหน้าตาน่าเอ็นดูและดูดีมีอนาคต ใกล้เคียงคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีเมื่อกระโดดเข้าการเมือง ผู้เขียนจึงต้องงัดตำราทุกอย่างที่พอจะหาได้ที่ไม่อิงลัคนา มาแอบติดตามลีลาชีวิตคุณพิธาแจ โดยวางรูปดาวของพื้นชะตาเดิมของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตามรูป ส่วนพระจันทร์สองนั้นไว้ที่ราศีเมถุน หลังจากนั้นสรุปได้ลีลาชีวิตปี สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด โดยไม่อิงลัคนาทักษาตรีวัย แต่อาศัยดูเพียงดาวอย่างเดียว เรื่องต้องสู้คดีความด้วยหลัก กอไก่ คำทำนายที่ว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณพิธาต้องสู้คดีความต่อไปนั้นมาจากหลักใหญ่คือ กอไก่หนึ่ง สาระตั้งต้น สื่อล่อใหญ่มาจากตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแล้ว จึงรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งปีที่พระเสาร์จรเจ็ด ที่เดินอยู่ในราศีกุม เล็งใส่พระอาทิตย์ดวงเดิมหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในราศีสิงห์ มีแนวโน้มสุ่มเสี่ยงต่อคดีความ มีเรื่องราวถึงโรงถึงศาลเสียเงินทองจากเรื่องหมิ่นประมาท ด้วยเหตุการณ์ต่างๆตามโฉลก เสาทับพระอาทิตย์ กรณีนี้เล็งผลร้ายกว่าทับ ปฏิสนธิในชาติชนใดจะถึงคาด บ่มีทรัพย์จะสาทาน ถ้อยคำจะถึงตู ศัตรูจะปองผลาญ แม้นหมิ่นประมาทการ ก็จะเป็นพันตราย เกณฑ์นี้จะเป็นตัวล่อไปถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ไก่สอง ซ้ำเข้ามาอีกหนึ่งเกณฑ์คือเริ่มตั้งแต่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาแล้ว ที่พระราหูจรแปด เข้าเดินในราศีมีน เล็งใส่พระพุธดวงเดิมสี่ ที่ตั้งอยู่ในราศีกัน เป็นคู่ศัตรูชะกาจกันอีกหนึ่งคู่ ที่มักจะออกแนวร้ายจากการพูด เขียน คดีความ อาวุธ เขี้ยวงายาพิษผ่าท้องหมากัด ทวงหนี้ว่าไปเรื่อย ตามตำรายาวไปถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรณีคุณพิธาก็เป็นเกณฑ์ที่สองสื่อล่อคดีความเสริมเข้ามาตามโฉลก ราหูสุรินทร์ทับ กรณีนี้เล็งผลร้ายมากกว่าทับ พุทธภัยจะยายี ต้องราชทัณฑ์ทวี จรสัมระสายสิน ที่นี้พอมีคดีความให้ต้องสู้แล้วจะแพ้หรือชนะนี่สิ โหรต้องงัดหลักที่มีอยู่จำกัดและสุ่มเสี่ยงหน้าแตก เพราะไม่ทราบลัคนาหรือเวลาเกิดมาใช้ทำนายคือ ขอไข่ ชนะขาวสะอาด มติผู้พิพากษา ศาลรัฐธรรมนูญเกือบเอกฉันท์ แปดต่อหนึ่ง คดีไอทีวีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอตัดสินไปแล้วโหรตาสว่างโร่ฉลาดขึ้นอีกหน่อย ด้วยย้อนดูวันนี้ ดาวจรที่มาทำมุมกับพื้นดวงชะตาเดิม สร้างสีคู่มิตรทางโหรตามรูปคือ ขอไข่หนึ่ง พระราหูจรแปด เล็งพระเสาร์ดวงเดิมเจ็ด ขอไข่สอง พระฤหัสบดีจรห้าถึงพระอาทิตย์ดวงเดิมหนึ่ง ขอไข่สาม พระอังคารจรสามถึงพระศุกร์ดวงเดิมหกและขอไข่สี่ พระพุธจรสี่เล็งพระจันทร์ดวงเดิมสอง พอเป็นมิตรกันก็แช่มชื่นบ่มีโทษแถลงทันชนะไปแถมหลักโขนที่รออยู่นานแล้วก็ให้คุณเพิ่มคือ คอควายเกณฑ์นี้ก็รออยู่นานแล้วตั้งแต่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก คือหลักคอควายพระเสาร์จรเจ็ดที่ราศีกุมเล็งใส่พระฤหัสบดีดวงเดิมห้าที่สถิตอยู่ราศีสิงห์ส่งผลให้เอาชนะปัญหาอุปสรรคได้เสียอะไรไปได้กลับมาเพียงแต่จะรูปแบบไหนตามโฉลก เสาทับพฤหัสบดีกรณีนี้เล็ง สิริสวัสดิลาภาสิ่งสินและเงินตราจะลุโดยสะดวกได้ศัตรูจะอัปราและวัฏฐาระสำระสายสินทรัพยะสูญหายก็จะคืนจะคงเรือน สิ่งที่ได้กลับมาคือได้กลับมาทำหน้าที่สส ที่ถูกสั่งพักงานไป พอหวยไอทีวีออกแล้วอะไรก็อ้างได้แต่ตอนต่อไปที่จะส่องนี่สิงานหินสุ่มเสียงหน้าแตกในการลุ้นระทึกเกณฑ์โหรในดวงชะตาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคดียุบพรรคก้าวไกล